ศูนย์สาธารณสุขแนบเคหาสน์ได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระค่ะ เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 19 ธันวาคม 2564 ที่ศูนย์สาธารณสุขแนบเคหาสน์ นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายอติชาติชัยศรี เลขานุการนายกเทศมนตรี นายธงชัยพรล้วนประเสริฐ ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี นายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาลเมืองหัวหิน และรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เทศบาล เข้าร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพล ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์ โดยมีนางรสสุคน เรื่อนศักดิ์ หัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์ และเจ้าหน้าที่ศูนย์ให้การต้อนรับ โดยศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์ได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพล นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสมอพงษ์ สวดเจริญพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารเพล ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม ทางนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน และอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์อยู่ในการควบคุมของกองการแพทย์ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีเจ้าหน้าที่ให้บริการรักษาพยาบาลในและนอกสถานที่ งานวางแผนและจัดการให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วย ให้สอดคล้องกับคำสั่งการรักษาของแพทย์ งานวางแผนควบคุมการปฏิบัติงาน และประเมินผลตามแผนงาน และสนับสนุนแพทย์เกี่ยวกับตรวจวินิจฉัย และให้บริการรักษาพยาบาลดูแลประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน